โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ channel ZOFER FF นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดนักสู้แดนมังกรนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เพชรผมก็มีอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสี่ เพชรนั่นเองนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมสุ่มชุด อ่า เซต Black Iconica นะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มนักสู้แดนมังกรนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เพชรผมก็มี สองพันสองร้อยสิบสี่ เพชรนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเราเราไปเข้ากับกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ นี่ ซึ่งชุดของผมก็คือผมต้องการแค่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดสปอนเซอร์ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็รวมกันเป็นก็ สองร้อยหกสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาลองสุ่มดูครับว่ารางวัลอื่นก็มีเยอะอยู่นะครับ ส่วนกิจกรรมก็ระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสาม วันจนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับ โอเคนะ เปิดที่ หนึ่งร้อยกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง โอ้โห โอเคครับ ได้สองนะครับ โอ้โห ได้หนึ่งน่าจะ น่าจะเกลืออยู่นะครับ กิจกรรมนี้เนาะ โอเคครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ ไปต่อนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ถ้ามันมาที่ตรงนี้น่าจะดีนะครับ คือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอะไรเงี้ย ปึ๊บ อุ๊ย ได้แปดเหรียญด้วยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ได้แล้ว เหลือ เก้าสิบ นะครับ เกมที่สองนะ โอเคครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ไป ต่อครับ ปึ๊บ โอ้โห ได้แต่หนึ่งรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเกลืออยู่นะครับ กิจกรรมนี้เนาะ นี่ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ มา อื้อหือ เกลือครับ เดี๋ยวเราขอรีกิจกรรมก่อนนะ เดี๋ยวขอลองไปเปลี่ยนตัวละครก่อนครับ โอเค ชุดนี้แล้วกันมา กิจกรรมน่าจะเกลือนี่ คือผมจะแลกชุดนี้นะครับ ไปต่อครับคุณผู้ชม เหลือพันห้าเพชรแล้วตอนนี้ นี้ได้สี่ห้าครับ ไป โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะครับ คือแบบผมต้องการแค่ชุดแต่มันไม่ออกให้นะครับคุณผู้ชม ไปต่อครับ ปึ๊บ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไป ถ้ามันปักที่ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ นี่ปักตรงนี้ ปึ๊บ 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 โอ้โห คุณผู้ชมโคตรเกลือนะครับ นี่กิจกรรมนี้ เกลือมากๆ โอเคครับ ต่อนะ ชึบ โอ้โห โคตรเกลือครับ ไป ต่อ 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 ชึบ ชึบ โอเคครับ ไม่ได้เลยครับ มา ต่อ ต่อ คุณผู้ชม โอเคครับ ต่อครับ ไม่ไปได้ละ มา มา ต่อ โอเคครับ ไม่ได้อีกแล้วนะครับไป ยี่สิบปึ๊บ อืม ได้หนึ่งครับ โอเคต่อครับ อีกจะครบแล้วนะครับ ยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชม โอเคจะได้ละ ปึ๊บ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  อืมโอเคครับ ตอนนี้ได้ชุดมาแล้ว ผมจะแลกชุดครับปึ๊บเรียบร้อย ตอนนี้ผมต้องการชุดสปอนเซอร์ด้วยครับไปต่อ ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับยี่สิบสามนะ เดี๋ยวขอไปเติมเพชรเพิ่มก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เพชรผมได้เพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวจะมาลองสุ่มต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบสี่เพชรนะครับ เดี๋ยวจะไปลองสุ่มดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ขาดโทเค็นอยู่แค่ไม่กี่โทเค็นนะครับ จะแลกชุดสปอนเซอร์ได้นะครับ ต่อครับชมปึ๊บ โอเคครับหกสิบสองแล้วครับไปต่อ นี้ผมก็ได้โทเค็นครบแล้วนะครับนี่ ซึ่งก็จะแลกเป็นชุดสปอนเซอร์เลยละกันนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวละครชายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป ลองเปิดชุดนะครับ ว่าจะเท่หรือเปล่าครับ ซึ่งก็เปิดที่ห้องแต่งตัวครับจะอยู่ที่ แพ็กเกจตัวนี้นะครับ นี่กดเปิดเลยครับปึ๊บ แล้วก็ นี่จะเป็นทางด้านของทรงผมนะครับ นี่จะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้ากับหัวขาวดูนะครับ นี่หัวอะไรจะ หัวอะไรจะสวยนะครับ นี่ จิ้งจอก หัวขาวนะครับ แล้วก็ผมจะลองใส่เป็นอ่า ทางด้านของหน้ากากดำนั่นเองครับนี่แล้วก็ส่วนเสื้อที่เราได้มาก็คือสปอนเซอร์นะครับ ส่วนรองเท้านี่ครับเป็นกางเกงนะฮะแล้วก็ ส่วน รองเท้าผมจะเป็นทางของ Carbon Speed ครับนี่คุณผู้ชม
Chegou a hora.
โคตรเท่นะครับ นี่โคตรตึง นี่นะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับ นี่โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมเลยแล้วกันก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมจะออกออกกี่เพชรกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ